ที่ไรโบโซม ไรโบโซมเมื่อกี้เกี่ยวเนื่องกับ อี อาร์ ใช่ไหมคะ อี อาร์ ที่เป็น อาร์ อี อาร์ เพราะว่ามันไปเกาะไปเกาะอืมเป็นเลยกลายเป็น อาร์ อี อาร์ อืม รังไรโดพลาสมิก เอนโดพลาสมิกเรติคูลัมนะคะ มาดูตรงนี้ หน้าที่ของเขา เอาทำไม อาร์ อี อาร์ ถึงสังเคราะห์โปรตีนได้ก็เพราะว่าเขามีไรโบโซมใช่ไหมลูก เพราะเขามีไรโบโซม เพราะว่าไรโบโซมเนี่ยทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน เออ จึงทำให้ อาร์ อี อาร์ สังเคราะห์โปรตีนได้ด้วยหนูสังเกตดูไหมว่าไอ้ตัวไรโบโซมเนี่ย เขาจะมีลักษณะกลมๆ มีลักษณะกลมๆ ไม่มีเยื่อหุ้ม ไม่มีเยื่อหุ้ม เป็นออร์แกเนลที่เล็กที่สุด อืม เป็นออร์แกเนลที่เล็กที่สุด ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะอยากเห็นออร์แกเนลของไรโบโซม เราจะต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน อืม ต้องส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ไรโบโซมนะคะ จะประกอบไปด้วยโปรตีนและ อาร์ เอ็น เอ เราจะมาดูในส่วนของ ตัวนี้ มันจะประกอบไปด้วยสองหน่วยย่อย ไรโบโซมเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยสองหน่วยย่อยด้วยกันนะคะ ซึ่ง เอ่อ มีตัวที่เป็น small subunit small subunit ก็คือหน่วย เล็ก large subunit ก็คือหน่วยใหญ่ อ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ ตัวนี้ นี่คือหน่วยเล็ก ตัวนี้คือหน่วยใหญ่ นะคะ ตัวไรโบโซมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่แยกกัน เขาจะหน่วยเล็กกับหน่วยใหญ่เขาจะอยู่แยกกันก่อน แต่พอเมื่อมีการสังเคราะห์โปรตีน ทั้งสองอันเนี่ย เขาจะมาทำหน้าที่ประกบกันลูก เออ จะมาติดกันประกบกัน แล้วก็จะทำหน้าที่ในการสังเคราะห์โปรตีน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนเราจะเราเราจะไปคุยกันต่อในหัวข้อของการสังเคราะห์โปรตีนของของ ของการสังเคราะห์โปรตีนนะเออเดี๋ยวเดี๋ยวไปคุยกันนะคะอ่ะทีนี้ หนูจะมาเอ่อเห็นตรงนี้ไหมลูก มันสามารถพบได้ทั้งในโปรคาริโอตและก็ยูคาริโอต นะ โปรคาริโอตก็คือเอ่อพวกที่ไม่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส แล้วยูคาริโอตก็คือพวกที่มีเยื่อหุ้มนิวเคลียสนะสิ่งมีชีวิต อ่ะไปดูตัวต่อไป ภายในเซลล์ภายในเซลล์เราจะสามารถพบไรไรโบโซมเนี่ยได้ที่ไหนบ้างเราจะสามารถพบได้ที่อ่ะหนึ่งเลยลอยอิสระในไซโทพลาซึม มันจะลอยอิสระในไซโทพลาซึมลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องอยู่เห็นไหมในไซโทพลาซึมมันก็จะลอยอยู่มันไม่ได้ไปติดอยู่กับ อี อาร์ นะมันไม่ได้ไปแต่คือมันจะกระจายลอยลอยอยู่แต่ถ้าเป็นตัวตัวเนี้ยมันคือไปติดอยู่กับ อี อาร์ ถูกไหมแต่ถ้า ลอยอิสระมันก็จะอยู่ตามไซโทพลาซึมทั่วไป จะทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่เป็นโครงสร้างเป็นเป็นตัวที่สร้างโปรตีนสำหรับใช้ภายในเซลล์เราจะพบมากในพวกเซลล์เม็ดเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดงที่มีอายุน้อยนะคะ ที่จะใช้ไรโบโซมในการสร้างฮีโมโกลบินนั่นเองเนาะตัวส่วนที่สองก็คือติดอยู่กับ อี อาร์ ตัวที่ติดอยู่กับ อี อาร์ เนี่ยจะทำตัวที่เป็น อาร์ อี อาร์ ถูกไหมคะที่เป็น อาร์ อี อาร์ ก็จะทำหน้าที่เป็นแหล่งสร้างโปรตีนที่ใช้เป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์และก็ส่งออกนอกเซลล์ ส่งออกนอกเซลล์อย่างเช่นไปที่เซลล์ตับ เซลล์ตับอ่อนที่จะต้องสร้างเอนไซม์แล้วก็ฮอร์โมนอินซูลินนั่นแหละเนาะเราก็จะพบพวก อาร์ อี อาร์ นะคะแล้วก็ตัวที่อยู่ที่เยื่อหุ้มนิวเคลียส นะคะอันนี้ก็จะสร้างไว้สำหรับไว้ใช้ภายในอืมแล้วก็ในส่วนของ ไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์อันนี้ก็จะพบ ไรโบโซมเหมือนกันก็จะพบไรโบโซมเหมือนกันทำหน้าที่ในการสร้างโปรตีนไว้ในออร์แกเนลของตัวเองออร์แกเนลก็คือในไรในคลอโรพลาสต์ในไมโตคอนเดรียนะคะอันนี้คือ บริเวณที่เราสามารถพบไรโบโซมได้เนาะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะ การสังเคราะห์โปรตีนเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองชนิดด้วยกัน เราจะแบ่งออกเป็นไรโบโซมที่ลอยอิสระอยู่ในไซโทซอลอันนี้ใช้ภายในเซลล์ ไรโบโซมที่เกาะอยู่บน อี อาร์ อันนี้ จะเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์และก็จะส่งออกนอกเซลล์อันนี้คือถ้าเราแบ่ง แบ่งตามการสังเคราะห์โปรตีนนะคะแบ่งตามการสังเคราะห์โปรตีน อืมทีนี้หนูมาดูตรงนี้ลูก เซลล์ของโปรคาริโอตโปรคาริโอต ไมโตคอนเดรีย คลอโรพลาสต์สามตัวเนี้ยเขาจะมีไรโบโซมที่มีขนาด เจ็ดสิบ เอส เอ่อคำว่า เจ็ดสิบ เอส มันก็คือเป็นค่าของความเร็วในการตกตะกอนเนาะซึ่งซึ่งเขาเขาเอ่อถ้าถ้าหากว่าเรา เราเห็นว่า เจ็ดสิบ เอส เนี่ย มันก็คือการที่มี ไรโบโซมหน่วยที่เป็นหน่วยใหญ่ ห้าสิบ เอส หน่วยเล็กที่เป็น สามสิบ เอส มาประกบกัน ได้เป็น เจ็ดสิบ เอส อันนี้พบพบในโปรคาริโอต ไมโตคอนเดรีย แล้วก็โคโลพลาสต์ แต่ถ้าหากเป็นเซลล์ยูคาริโอต เซลล์ยูคาริโอตเนี่ยจะมีไรโบโซมที่มีขนาด แปดสิบ เอส เกิดจากใหญ่ หกสิบ และก็เล็ก สี่สิบ มาประกบกัน